สวัสดีครับ วันนี้เปิดธีมด้วยกีฬาโอลิมปิกนะครับ เป็นวันเปิดกีฬาโอลิมปิกปี 2016 นะครับ ก็เลยใช้ธีมโอลิมปิกเป็นสัญลักษณ์ว่า เทปนี้ผมทำในวันเปิดกีฬาโอลิมปิกครับ เป็นที่ระลึก วันนี้ครับโค้ชเอกนะครับจะมาใช้เวลาสั้นๆนี้ครับ เล่าวิธีการตั้งค่า HD นะครับใน Facebook ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เปลี่ยนการตั้งค่านะครับ ได้ลองทำตามนะครับ ผมใช้ระบบ Android นะครับ ก็คือโทรศัพท์ที่ใช้อยู่คือ Samsung นะครับ การทำง่ายๆในการตั้งค่าการอัปโหลด HD เนี่ยจำเป็นนะครับ เพราะตอนนี้เราใช้คลิปวิดีโอกันเยอะนะครับ ในการอัปโหลดลง Facebook ขั้นตอนที่ 1 คือกดเข้าไปที่ Facebook
ขวด
ขั้นตอนที่ 2 นะครับ กดไปที่ปุ่มขีดขีด3ขีดด้านมุมบนครับ แล้วก็เลื่อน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  ตรงมาถึงคำว่า การตั้งค่าแอปเห็นไหมครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น setting ครับ กดเข้าไปครับ แล้วเราก็จะเห็นปุ่มดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มต้นที่การแจ้งเตือนไล่ลงไปเรื่อยๆ จะเห็นคำว่าอัปโหลดรูปภาพที่ HD นั่นหมายความว่าเขาจะอธิบายว่ารูปภาพของคุณจะอัปโหลดที่ความละเอียดสูงครับ
ขวดหนูไหน อะ ขวดหนูไหน
เดิมมันจะเป็นปุ่ม
อะ
แบบนี้
แล้วจะขวดอะ
ขวดละลูกขวดไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยวนี้หนูต้องใช้จากกล่องแล้วนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มติ๊กให้ไปเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราก็จะอัปโหลดภาพ แล้วก็คลิปวิดีโอเป็น HD อย่างเรียบร้อย ไม่ยากใช่ไหมครับ ไปลองทำกันดูนะครับ พอตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดย้อนกลับไปครับ แล้วเราก็ลองอัปโหลดดูว่า
ขวดหนูนี่
ภาพของเราในการอัปโหลดจะแตกต่างกับการที่ไม่ตั้งเป็น
ก็ไม่ได้
HD หรือเปล่านะครับ
ขวดอะ
มีเสียงลูกสาวผมด้วยนะครับ
มาจีน้องคือขวด จีน้องขวด
มาอัปโหลดกันเลยครับ
ตัวอามาขวดทะเล ทะเล เห็นหน้าเรือไหม
นี่ง่ายๆแค่นี้เองครับ
เห็นหน้าเรือ
เห็นไหมครับ แล้วก็กดโพสต์ เท่านี้แหละครับ ก็ลองเช็คดูนะครับว่าหลังจากที่เราตั้งเป็น HD แล้วภาพ หรือวิดีโอที่เราอัปโหลดไปเนี่ยจะคมชัดขึ้นหรือเปล่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ
ไป มาลินดาเล่า
<laughs> ซีตัสครับ2ขวบ2เดือนกับอีก10วันนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็จะ3เดือนแล้ว2ขวบ3เดือน ก็คงจะพูดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขกับสุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็ work life balance ครับ สวัสดีครับ